สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟประจำวัน วันนี้วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า เนาะโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ โดยวันนี้เราจะใช้ ตัวลักษณะของ อาร์ ที เอ็ม เนาะผสมกับ Harmonic Pattern เป็นเทคนิคหลัก ในวันนี้นะครับ โอเคเนาะอ่ะมา จากที่เราวิเคราะห์กันไปเมื่อวานเนาะ ที่ว่า ใครที่ buy มาเนาะน่าจะมีออเดอร์แถวๆประมาณนี้แหละนะครับ ในการ run ขึ้นมาเนาะ run ขึ้นมา แล้วก็บริเวณนี้มีการ sell ก็คือผมนี่แหละ ผม buy ขึ้นมา sell ตรงนี้นะครับ ก็ปรากฏว่ามัน ไม่ลงเนาะมันขึ้นต่ออ่าไม้นี้ผมจะโดน stop loss นะครับโดน stop loss ไปแล้วก็ ถือ buy run ต่อ เนาะก็เห็นว่าเช้านี้นะครับ มันก็จะเขาเรียกว่าดันราคาขึ้นนิดนึงเนาะแล้วก็มีการทุบลงมา คือณปัจจุบันนี้ทุบลงมา โดย เป้าที่เราคาดหวังไว้เนี่ยคือแถวแถวประมาณสัก สามสี่หกศูนย์ อะไรเงี้ยแถวแถวเนี้ยสามสี่หกศูนย์ สามสี่ห้าศูนย์ โดยประมาณเนาะแต่ปรากฏว่ามันมีการเทลงมาแท่งนี้อ่าก็ต้องมาพิจารณากันอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยมันจะขึ้นไหวไหวไหมคือชุดนี้อาจจะเป็นย่อแล้วขึ้นหรือเปล่า หรือจะ ลงมาประมาณนี้แล้วขึ้นเลย นะครับโอเคไหมอ่าเดี๋ยวเรามาดูเนื้อใน ของเขาดีกว่านะครับ อ่ะเปิดกราฟอื่นดีกว่าอ่าโอเค เออเว้ย ก็จะเห็นว่านะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับอ่ามันมองเป็น เขาเรียกว่าเป็น cipher ประเภท พักลึกได้นะครับ นี่ไงที่ทำไว้จำได้ไหมอ่าก็อาจจะมีการย่อ คือทำไมครับว่าถ้ามันจบ pattern นี้จริงๆอ่ะ โอเคไหมคือถ้ามันจะเอา pattern เนี้ยเป็น pattern จบในการวิ่งชุดนี้จริงๆเนี่ย โอเคมันก็จะย่อมาที่เป้าแรกที่ สามจุดสอง ครับแล้วก็เป้าสองที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าน่าจะย่อมาที่ สามสิบแปด มากกว่า อ่าแล้วแล้วก็น่าจะขึ้นต่อได้ อ่ะอันนี้คือมุมมองส่วนตัวนะคิดว่าน่าจะย่อมาที่ สามสิบแปดจุดสอง นะครับก็คือพูดง่ายๆว่ามันวิ่งขึ้นมาจบในรูปแบบของ cipher พักลึกน่าจะย่อลงมาที่เป้าแรก สามจุดสอง แล้วก็น่าจะขึ้นต่อได้นะเราจะเห็นว่าที่ที่แนว สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามี demand zone อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้คือ demand zone นะ เนี่ย ตรงนี้คือ demand zone ตรงนี้มีตรงนี้คือ demand zone ก็ใกล้เคียงกับเป้าแรกของ Harmonic ภาพนี้ ทีนี้ก็มาถามตัวเองว่าเฮ้ยเราจะ buy ดีไหม อ่าเราจะ buy ดีไหมหรือเราจะ sell ถ้า buy buy ตรงไหนอ่าถ้า buy ผมเห็น setup แรกคือตรงนี้โซนนี้แหละที่เราจะ buy เนาะอ่ะที่เราไปดูข้างในกันดีกว่า โอเค ไปดูสัก เอ็ม สิบห้า แล้วกัน โอเค ถ้าเราจะ buy เราจะ buy ที่แนวบริเวณนี้ เนื่องจากว่ามันเป็น อ่าเป็น demand เนาะใน time frame ใหญ่นะครับ แล้วก็ย่อลงมาใน time frame เล็กเราก็จะเห็น รายละเอียดเพิ่มเติมคือที่บริเวณนี้ ทีนี้ถัดมาครับ เราก็มาเช็คในเรื่องของ บางคนเช็ค divergence อ่ะก็ไม่ผิดจะดูจะดู divergence ก็ดูครับ หรือจะมาโฟกัสในเรื่องของ pattern อ่าเป็น harmonic pattern ว่ามี pattern ไหมในการลงมานะครับอ่าลองเช็คดูก็เหมือนจะได้นะ พักเท่าไหร่เนี่ย พัก สามสิบแปดจุดสอง นะครับ แล้วก็ บี ซี extension พัก สามแปดสอง เนาะ บี ซี extension จบ สองร้อยหกสิบจุดแปด แล้วก็ เช็คระยะจริงนะครับ ก็จะเห็นว่ามันเกิด โซนเกิดขึ้นนะครับเกิด พี อาร์ ซี เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ สอนไปแล้วเมื่อวานเนาะ คือ พี อาร์ ซี มันเกิดจากว่า พูดง่ายก็คือว่าในตัว Harmonic Pattern เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยนะ ในหนังสือเนี่ยเขาไม่ได้บอก คือไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของโซนเลย ไม่มีเรื่องของ demand supply zone เลย แต่เขาสร้างโซน จากการ จากการวัดสัดส่วน pattern เอ้ย จากการวัดสัดส่วน Fibo นะครับ จะเห็นว่าโอเค นี่เห็นไหมครับ อันนี้คือระยะจริงจากนี่นะครับ เนี่ย จากเส้นนี้ จาก high นี้ลงมา low นี้นะครับ แล้วเราก็ลากลงมานะครับ มันจะเป็น หนึ่งต่อหนึ่งเนาะ อ่า ก็คือระยะจริง แล้วก็ระยะเทียบจาก extension อันนี้คือ เอ บี เท่ากับ ซี ดี เนาะ มันวัดอยู่ สอง ค่านะครับ โอเคไหม เอ บี ซี ดี เนี่ย มันวัดอยู่ สอง ค่า ค่าแรกว่าว่าวัดจาก บี ซี extension นะครับ ค่าที่ สอง คือวัดจาก ระยะจริงนะครับ ก็คือเป็น real distance นั่นเอง โอเคไหมอ่าเพราะฉะนั้นก็จบตรงนี้ อ่า จบที่บริเวณนี้ จบที่บริเวณนี้ ก็จะเห็นว่าที่บริเวณนี้นะครับ มันเป็นจุดจบ pattern แล้วไม่พอซ้อนทับกับเป้าแรกถูกไหมของ harmonic สีน้ำเงินภาพใหญ่ ไม่พอ ยัง จบที่เดียวกันกับ demand zone ด้วย เออ ก็น่าสนใจที่ เราจะ buy ในแนวนี้ อ่า ในแนวนี้ แนวนี้บริเวณนี้ ถัดมาเรามาวัด pattern กันดีกว่า โอเค ถ้า ผมเอา x ตำแหน่งนี้นะครับ ส่งผลให้ ตัว pattern เนี่ยนะ มันจะมันจะจบแบบนี้ครับ มันจะจบแบบนี้ อันนี้คือเป้าแรกจบตรงนี้ แล้วก็ขึ้นเลยนะครับ หมายถึงเป้าแรกสิ หมายถึงว่า pattern แรกที่จะจบได้คือจบแถวๆนี้แล้วขึ้นเลย กับอีกแบบหนึ่งคือมาจบตรงนี้ ซึ่ง เราไม่ได้จะเทรดโซนเนี้ย แต่แต่ว่าการที่มันจบตรงนี้ การที่มันจบตรงนี้ครับ มันคือเป้าที่สองอ่ะเดี๋ยวผมทำเป้า harmonic ให้ก่อนเนี่ย การที่มันจบตรงเนี้ย เนี่ย x ตรงนี้นะ การที่มันจบตรงนี้มันซ้อนทับกับเป้าที่สองของ harmonic ภาพนี้ครับโอเคไหมนี่คือเป้าแรกเป้าที่สอง แต่ว่าเราวัดสัดส่วน pattern ตัวนี้แล้วอ่ะมันจะมันจะจบได้แค่สองที่ที่แรกคือตรงนี้ ที่ที่สองคือตรงนี้อ่าเพราะฉะนั้นมุมมองนี้ก็เอาไว้ก่อนก็ได้ คือหมายถึงว่าเก็บไว้หน่อย แต่ยังไม่ใช่มุมมองที่เราต้องการตอนนี้นะครับโอเคไหมอ่าถัดมาผมเอา x ไว้ที่ตำแหน่งนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมลบ A B C ออกก่อนเนาะโอเคโอเค x ตำแหน่งนี้วิ่งย่อลงมาพัก ห้าสิบ ครับ โอเคไหม B พัก ห้าสิบ D จบเมื่อไหร่ครับ D จบเมื่อไหร่ครับ แปดสิบแปดจุดหก ครับ ถ้าจบ แปดสิบแปด ไม่ได้ จบอีกทีที่ หนึ่งร้อยสิบสาม นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะโฟกัสที่ แปดสิบแปดจุดหก ก่อนนะครับอ่าก็จะเป็น harmonic ลักษณะประมาณนี้ครับ x A B C D นะครับอ่าเอาสีง่ายดูง่ายๆก่อนอ่ะโอเคไหมสีไหนดีอืมสีเขียวอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะน่าจะวิ่งลงมาจบลักษณะประมาณนี้เนาะอ่ะก็ทำอาจจะทำประมาณนี้เนี่ยคือเขาเรียกว่าติดปลายนวมไว้หน่อย แล้วก็ไม้สองนะครับ stop loss ก็เผื่อลงมาอาจจะเอาที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ก็ได้ครับ โอเคไหมอ่าอาจจะร้อยสองก็ได้นี่ประมาณนี้ครับ setup ก็จะประมาณนี้เนาะอ่ามาโอเค หลังจากที่เราวิเคราะห์กันไปแล้วเนาะทีนี้เราก็มาวางกราฟวางวางออเดอร์เนาะมาดูตัวอย่างเนาะเวลาผมวางออเดอร์นะครับอ่าเวลาตรงนี้เนาะโซนที่เราวิเคราะห์ไว้จากตรงนี้นะครับอ่าโซนเนาะทีนี้อ่าโอเคแล้วก็อาจจะจับดูหน่อยแล้วกันอ่าเป็นการเคลื่อนตัวคล้ายกันไหมอ่าประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเวลาวางออเดอร์เนาะผมก็จะวางประมาณนี้ครับ stop loss เนี่ยมันอยู่ที่เราละว่าเราจะเอาตรงไหน เช่น คุณอาจจะวาง stop loss ตรงนี้ ถูกไหมครับ ตรงนี้นะ หรือวางที่ หนึ่งร้อยสิบสามอ่าหรือดูตามหลัก Dow Theory Dow Theory อยู่ไหนครับ low มัน low ก่อนหน้า นี่ไง เพราะงั้นวางออเดอร์ เอ้ยวาง stop loss ตรงนี้ก็ได้ เข้าใจไหมครับ มันอยู่ที่ท่านละว่าท่านจะ เอ็ม เอ็ม แบบไหนนะครับอ่าส่วนตัวผมใช้ risk per trade เนาะ ใช้อยู่ที่ประมาณสักถ้าวางสองไม้ผมใช้มาแล้ว หนึ่งจุดห้า นะครับก็ไม่เยอะหรอกนะครับ stop loss ผมวางที่ สองร้อย นะอ่าก็วางไปเลยนะครับ ปัง แล้วก็วางอีกเห็นไหมครับอ่าเนี่ยเสร็จแล้วสองไม้นะครับเห็นไหมง่ายไหมอ่าเสร็จแล้วครับ แล้วก็แค่รอตลาดเฉลยครับ นี่คือวิธีการ set and forget ครับ ก็คือ setting ทุกอย่างวางแผนทุกอย่างเสร็จแล้ว ก็ลืมมันซะไปทำอย่างอื่นนะครับ เปิดมามีกำไร หรือขาดทุนก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งโอเคไหม ทีนี้เห็นไหมครับว่าเราวาง stop loss ไว้ที่ สองร้อยเนาะเผื่อลงมานิดนึงนะ ก็ก็ก็ต้องพิจารณาว่าโอเคเฮ้ยเราจะวางที่ สองร้อยล่ะหรอหรือว่าเราจะเอาต่ำกว่า low นี้ดี เพราะว่าบางทีโอเคราคาจะวิ่งฉลับ สองร้อย คือแดก stop loss ปุ๊บแล้วขึ้นอย่างนี้มีไหมมีครับเห็นบ่อยมาก เราก็ต้องเนี่ยนะครับเราก็ต้องมาคิดอีกทีเอ๊ะเราจะวางตรงนี้ดีไหมนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ เนาะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ทุกท่านได้ได้ได้เห็นเนาะว่าเวลาเราวางออเดอร์เวลาผมวางออเดอร์เนี่ยผมก็จะวางเผื่อด้วยคือเรารู้แหละว่า pattern เนี้ยมันจบแปดสิบแปดแต่ว่าบางทีอ่ะมันอาจจะลงไม่ถึงก็ได้ ก็เผื่อไว้หน่อย เออ นะครับการตกรถเห็นไหมประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทองคำแผนของผมวันนี้ผมให้น้ำหนักที่ ยังย่อ buy อยู่นะครับย่อ buy อยู่ครับ ที <clears throat> นี้ถ้าเรามาตีเรื่องของตัว trend line เนี่ยก็จะเห็นว่าโอ้โหลงค่อนข้างลึกเลย ค่อนข้างลึกเลย ถามว่า ลึกลึกลงขนาดลงลึกแบบนี้มัน มันมี pattern เล่นไหมมันก็มีแหละแต่ว่าอาจจะต้องรอให้เขาวิ่งไปอีกสักพักหนึ่งครับ อืม มันเพิ่งจบ pattern เนาะเรายังเรายังไม่เห็นอะไรนะครับ โอเคอย่างเช่น เขาอาจจะวิ่งลงมาชนโซนที่เราคาดคาดไว้เนาะปุ๊บแล้วเด้งขึ้นอย่างนี้ แล้วไม่ทำ high นะแล้วทิ้งลง นะครับโอเคเราอาจจะได้ A B C D แบบนี้ นะครับ โอเคไหมได้ A B C D แบบนี้แล้วราคาค่อย วิ่งขึ้น เห็นไหมครับ เนี่ยคือการมโนล้วนๆ โอเคไหมเพราะฉะนั้นการที่ผม buy ตรงนี้โอเคเราอาจจะมองภาพไว้โอเคงั้นน่าจะขึ้นมาที่แถวๆนี้แหละเว้ย อ่าแล้วก็มาดูอีกทีนึงว่าแรงเยอะไหมถ้าแรงเยอะโอเคมันเปรี้ยงไปเลยถ้าเปรี้ยงไปเลยก็โอเคจบไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้ามันทิ้งลงเฮ้ยมันอาจจะเป็นแม่ง A B C D ว่ะเดี๋ยวเราลองงัดอีกทีหนึ่งตรงนี้ อ่าแล้ว go to the moon อ่าเห็นไหมครับว่า Harmonic Pattern เนี่ยจริงๆมันใช้หาเป้าหมายของราคาก็ได้นะครับหาจุดเข้าเทรดก็ได้ได้หมดเลยอ่าเมื่อกี้อันนี้อ่าอธิบายเพิ่มเติมอ่ะโซนเนี่ยเมื่อกี้ผมตีแบบนี้เนาะโซนจริงๆเนี่ยอ่าถ้าแบบเอา play safe เลยนะส่วนตัวตีแบบนี้ได้ครับ เนี่ยแบบนี้ได้นะครับโซนเพราะฉะนั้นแล้ว stop loss ที่ผมวางตรงเนี้ย เราอาจจะ ขยับลงมาก็ได้ครับถ้าขยับลงมา lot size มันก็เล็กลงนะเพราะว่าเราคำนวณ risk per trade นะครับอ่าโอเคผมอาจจะเอาประมาณนี้นะ stop loss ผมเอาต่ำกว่า swing low นี้สีน้ำเงินไม่เกี่ยวตรงนี้นะครับอ่าผมก็จะวาง สองไม้นะเหมือนเดิมปึ้ง ปึ้ง ครับเห็นไหมครับแค่นี้เองเนี่ยคือการ เอ็ม เอ็ม ของเรามันอยู่ที่เราแล้วล่ะว่า เราจะ ทำยังไงเนาะคือเหมือนกับว่า มอง buy เหมือนกันอะแต่บางคนวาง stop loss มากน้อยเนาะ เออมันก็มีผลต่อ การชนะใน setup นั้น ถูกไหมครับ เออประมาณนี้ โอเค ถ้างั้นสรุปก็คือทองคำมันวิ่งขึ้นมาจบ เอ่อ D ของ D point นะครับ คือมาจบ D point ของ Harmonic เขาเรียกว่าเป็น cipher ประเภทพักลึกนะครับ พักลึกเนี่ยมันมี สอง เป้านะครับ จริงๆมันมี สอง เป้าเว้ย เป้าแรกคือตรงนี้ นี่ เป้าแรกคือตรงนี้นะครับ เป้าที่ สอง ของเขาคือตรงนี้ครับ นี่คือเป้า สอง ของพักลึกนะครับ ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเอาเป้าไหน แต่เรารู้ว่ามี สอง เป้านะครับ โอเคมาจะเอาเป้านี้ก็ได้ ว่ากันไปนะครับ อ่ะ ทีนี้เราไปดูคู่อื่นกันดีกว่า อ่า อย่างเช่น บี ที ซี วันนี้สวยมากเลยครับ บี ที ซี เนี่ยอ่าเป็นเขาเรียกว่าตัวนี้ตาม setup ของ เอ เอ็ม ซี นะครับ คือไม่มี Harmonic Pattern อ่าแต่ว่าตัวนี้เป็นกรอบราคาสำหรับการมองหน้า buy นะครับ ถ้าเราวิเคราะห์ด้วย เอ เอ็ม ซี ตัวนี้เราจะต้อง buy นะครับ อ่า ตัวนี้ผมส่งไปนานแล้วนะ บี ที ซี เนี่ย อ่า นี่เอาตัวอย่างให้ดูครับ ตัวนี้นะ เห็นไหม ส่งไปนานแล้ว ส่งไปตั้งแต่ไม่นานนี่หว่า ส่งเมื่อวานป่ะ อ่า ส่งไปวันที่ ห้า ครับ ตัวนี้ setup นี้นะครับ ว่าให้ buy นะครับ ประมาณนี้สำหรับ บี ที ซี อ่า ไปดู อี ยู กันดีกว่า อี ยู เมื่อวานก็มีกำไรนะ เมื่อวานอ่ะ อ่า ที่ผมแจ้งไว้ว่าตรงนี้จริงๆมัน buy ได้เห็นไหมมี ทรี ได้เห็นไหมครับ ที พี ไปแล้วนะครับ นี่วางนะครับ ผมปิดแถวแถวเนี้ย ไม่ได้ไปถึง high นู่นนะ ผมปิดแค่นี้เองครับ จำได้ไหมเมื่อวานที่ผมบอกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันเป็นจุดมันมันสามารถที่จะ sell ได้เห็นไหมครับอ่ะก็ sell ได้ แต่ถามว่า sell แล้วเรามองแค่ไหนอะอ่ะ sell แล้วเรามองถ้าเรามอง new low มันก็ไม่ได้ไงโอเคไหมถ้า sell ปุ๊บแล้วเราบังหน้าทุนโอเค เราอาจจะไม่เสียอะไรอ่าโอเคไหมครับอ่าตรงนี้ก็ ที พี ไปสวยๆครับ ใครที่ run ออกตรงนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ ก็ได้ไปหนึ่งต่อ สามจุดหกแปด ก็ไม่ไม่น่าเกลียดนะครับ ไม่น่าเกลียดวัน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ก็ชนะไปนะครับ ถัดมา ยู เอส ดี เจ พี วาย ตัวนี้ก็ยัง buy อยู่นะครับ ยัง buy อยู่ ส่วนตัว ยู เจ ก็ยัง buy อยู่ครับ นี่เห็นไหม ผมโดน stop loss ไปไม้หนึ่งนะ เพราะว่าผมเหมือนจะเหมือนผมวาง ผมเล่น setup นี้แล้วก็ stop loss ตรงนี้ก็โดนไปครับอ่ะอันนี้เราก็ลุ้น new high ครับ ถัดมา จี ยู ไม่มี setup ยูฟังก็ไม่มี เอ ยู เอ ยู เอ ยู เมื่อวานไม่ได้วิเคราะห์ให้ดูครับ อันนี้ข้าม มา เอ อี จี โดน stop loss นะครับ ก็ตามระบบไปเนาะ ทีนี้เราก็มาหา setup ใหม่นะครับ มาหา setup ใหม่ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีตรงไหนน่าเล่นเลยของ อี ยู เนาะ เนื่องจากเราหา imbalance สวยๆ ไม่ค่อยได้ ดูเห็นไหมครับ เห็นเขาเรียกว่ามันจะว่าไงดี ดูลักษณะของแท่งเทียนเห็นไหมครับ มันเป็นไส้บนไส้ล่างอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยอยากจะเล่นเนี่ย ถ้ามันเป็นแท่งยาวๆแบบนี้ครับ แสดงถึงอาการของกราฟที่มันมีแรงซื้อแรงขายเนาะถ้าเป็นอย่างเงี้ยน่าเล่นครับ ถ้าเป็นอย่างนี้อย่างอย่าง อ่าดู เอ็ม สิบห้า นิดนึง อย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยน่าเล่นนะ ข้ามนะครับ โอ้ หมดละ อันนี้ไปคู่แปลกๆแล้วครับ อืม ที่เราถือไว้ตอนนี้ก็จะมี จี เจ ครับ อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย จี เจ นะครับ ก็ลุ้นว่าจะขึ้นได้ไหม setup นี้นะครับ ผม buy อยู่ ก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ก็ลุ้นอีกที แต่เห็นแล้วว่ามันมีการ เสียทรงแล้ว change of character นะครับ ตรงนี้เป็น demand คิด อันนี้คือถ้าถ้ามันจะขึ้นจริงนะ มันจะต้องลงมาไม่หลุด low นี้นะ แล้วขึ้นนะครับ แต่ถ้าลงมาก็ไม่เป็นไรก็เผื่อ stop loss แล้วล่ะ ถ้ามัน แทงลงมาก็ยอม ครับ การเล่นจริงๆมันมีแค่นี้ครับ คือไม่มี setup ก็ไม่เล่น เนาะพอเราเราเราผมผมเล่นไม่กี่คู่เองครับ เราก็มีแค่ทองคำแล้วก็ทองคำตัวหลักเนาะ แล้วก็ ในในจังหวะที่ทองคำมันมันไม่มันรอนานอะไรเงี้ยเราก็เล่น เราก็ไล่ดูครับตัวไหนมันเข้าเข้าเงื่อนไขก็เล่นนิดหน่อยคู่สองคู่แค่นั้นพอครับ ไม่ได้ลากยาวเหมือน เอ่อยี่สิบคู่เหมือนแต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้ไม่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 ไหวแล้วดูไม่ทัน อ่า จี เจ เราคาดหวังว่ามันน่าจะเอ่อขึ้นมาด้านบนเนาะก็ ขึ้นมาด้านบนเนาะไม่รู้ว่าไอ้ตรงเนี้ย หมายถึงว่ามันมันเป็นการจบจบ pattern นี้แล้วหรือยังเข้าใจปะคือผมคิดว่ามันยังไม่จบอ่าผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นต่อได้แต่ถ้าตรงนี้มันคือการจบ pattern แสดงว่าโอเคชุดนี้แม่งต้องลงละแสดงว่าผม คิดผิด อ่าแสดงว่าผมคิดผิด แต่ถ้าเราดูโครงสร้างของราคาเนี่ยชุดนี้ ยังมองขึ้นได้คือยังมอง buy ได้ถูกไหมครับเพราะว่าอะไรครับ low ยกถูกไหมครับ high ยก high ยกเห็นไหมผมไม่ผิดนะเว้ย ผมไม่ผิดนะ ถูกไหมอ่าถ้ามันจะแพ้ก็ ช่างมัน นะครับ ประมาณนี้ฮะประมาณนี้สำหรับทองคำเอ้ยสำหรับการวิเคราะห์กราฟในวันนี้นะ อ่า เอ็ก เอ ยู ยู เอส ดี Pepper เนาะอ่ะถ้ามันจะแพ้ก็ช่างมันครับโอเคเพราะฉะนั้นทองคำก็ประมาณนี้นะครับรอ buy ที่ แนวราคาสักเนี่ยครับ นี่เลยนี่เลยวัดให้ สามสามสามแปดนะครับก็มันสามสามสี่ศูนย์นะพูดง่าย สามสามสี่ศูนย์ สามสามสองศูนย์ประมาณนี้ครับเป็น แนวราคาที่ น่าสนใจที่เราจะ buy ต่อสำหรับตัวทองคำโอเคนะครับสุดท้ายนี้นะครับฝาก ช่องไว้หน่อยครับสำหรับใครที่สนใจวิธีการเทรดลักษณะประมาณนี้นะครับก็ สามารถสมัครเข้ามาเรียนได้นะครับ เป็นสมาชิกรายเดือนนะ จริงๆแล้วเนี่ย Harmonic Pattern เนี่ยผมมีสอนไว้อยู่นะครับ ไปที่ playlist ก็ได้ครับ แล้วไปตรงนี้ครับ Free Course Harmonic นะครับ ตรงนี้นะ อ่า ฟรีก็จะเห็นว่ามันมี Harmonic ทุกภาพเลยในนี้ นะครับ อ่า ก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ เป็นคอร์สฟรีเนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น คอร์สที่ต้องเสียตังค์นะครับ ก็คือตรงนี้นะ มีเดือนละสามร้อยกับเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับสามร้อยนี่ก็คือได้ เอ็ม สี่ เอ่อเป็น เอ็ม ซี แบบ เพียวๆอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ถัดถัดมาเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยจะเป็น เอ็ม ซี แล้วก็มีคอร์ส RTM เข้ามา คือง่ายๆว่าสองคอร์ส อันนี้คอร์สเดียว อันนี้สองคอร์ส ครับ โอเคไหมสมัครแล้วอย่าลืมเข้า Discord ด้วยนะครับ มันมีบทวิเคราะห์ประจำวันให้นะครับ ถ้าสมัครเสร็จแล้วก็ ทักมาที่เพจนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Discord นะครับ ท่านจะต้องท่านจะได้รับ บทวิเคราะห์ประจำวันนะครับ นี่เห็นไหม ผมก็จะส่งให้ทุกวันครับ เป็นตัวอย่างให้ท่านดูว่าท่านวิเคราะห์เนี่ย พอวิเคราะห์เสร็จแล้วเนี่ยมาดูเทียบกับของผมเนาะว่า เฮ้ยมันใกล้เคียงกันไหมมันถูกต้องไหม ถ้ามันไม่ถูกก็ส่งเข้ามาให้ผมดู อะไรเงี้ย เออนี่เห็นไหมครับ อันนี้ส่งให้ทุกวันนะ สกอร์โกก็ส่งบ้างครับ ประมาณว่าอันไหนที่ผมที่ผมเทรดดีกว่า นะครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อวานทองคำผมก็ถืออยู่ นะครับถือลุ้นมาโซนนี้ เมื่อวานก็แจ้งไปว่าตรงนี้มันมีโอกาสเทนะ อ่า มีโอกาสเทนะ อ่า มีโอกาสเทนะครับอันนี้ buy มาสามไม้ ตอนนี้ปิดแล้วนะ ปิดหมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว หมดแล้วนะครับทองคำปิดหมดแล้ว ครับ ก็เอามารอ buy ตรงนี้ โอเคเนาะ อันนี้คือห้อง scalping นะครับผมก็จะส่งให้ประมาณนี้นะครับ ส่งให้ดู นะครับมีห้องแชท มีห้องอะไรครบเรียบร้อยนะครับ โอเคเนาะเรียนตรงนี้นะครับอ่า เอ็ม ซี Full Course คนที่สมัครสามร้อย ก็จะมีคลิปพวกนี้ให้ นะครับ ส่วนใครที่สมัคร เจ็ดร้อยห้าสิบ จะเป็นอันก่อนหน้านี้แล้วก็อันนี้สองอัน นะครับ เห็นไหม อ่าอันนี้ล่าสุดที่อัปเดตให้ครับ เป็น Engulfing Bar คิว เอ็ม อันนี้ก็ค่อนข้าง ดีนะ วิเคราะห์ง่ายด้วย นะครับ ไอ้ที่ไอ้ที่วิเคราะห์ให้ดูก็คือ นี่แหละ Engulfing คิว เอ็ม อะไรนี่แหละ แล้วก็อาจจะมีแบบ เรื่องของ Demand Supply Zone แบบเพิ่มเติมให้ด้วย เอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าที่ที่ อันเนี้ยคือตามเนื้อหาในหนังสือใช่ไหมเอ้ยตามตามเนื้อหาในคอร์สใช่ไหมแต่ไอ้ที่วิเคราะห์ตอนเนี้ย ก็จะมี เราจะใช้ Harmonic ผสมกับ RTM ก็จะมีเนื้อหาในนั้นแหละปนๆมาด้วย โอเคไหม <laughs> เออ อ่ะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ โอเคเนาะเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ